เดี๋ยวนี้จะมาจับปลามุมนาครับเอาเครื่องสูบน้ำน้อยเหมือนเดิมครับ ดูด แต่เนี้ยคือต้องจับเครื่องตั้งนี้แล้วก็ดูดให้น้ำมันข้ามลงคลองไปเลย เพราะว่า
อันนี้มันสูง
มันสูงมันมีที่ทิ้งน้ำน้ำค่อนข้างด้วยละแต่ปลาเยอะนะดูขึ้น อันนี้คือปลาที่ เขาดูดน้ำแล้วมาติด เครื่องวิดน้ำเข้ามานะครับ มันก็โตในนาข้าวครับ
นี่จับได้แล้ว แม่
อะไร
เอ้ย เอ้ยอย่า
ตกกระแป๋งแล้วล่ะ
แม่ติดมาแล้วครับพอดี
ปลาหมอไอ้กุ้งเลยวะนะ
ไหน กุ้งตัวใหญ่เลย
เออกุ้งตัวใหญ่เลย นี่ดูนี่ ปลาช่อนเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ ถ้าตัวละโลนะเราได้เป็น100 โลอ่ะ นี่
แล้วหมอตัวดีเนี่ย
เนี่ย
แม่ขึ้นมานู่นหมดแล้วนะเฮ้ยไปรู้แล้วเฮ้ยมาเร็วๆ
อะไร
ปลาออก เฮ้ยปลาออก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยปลาออก
ไปแล้วไปแล้ว
ถืออย่างนี้นี่
หลายตัวเลยเนี่ย
น้อยบันช่อนน้อย ไปไหนเลย
นี่
มีแต่ป่านะตอนนี้ตักไปนะแค่ไม่ต้องจับอ่ะ ตักไปอ่ะ งง นั่นอะไร
พอยังถอนได้มั้งนะ
จับยากเอาแห้งเลย
เอานี่ซ้อนไง โอ้โห
โต๊ะหมด
ตักน้ำมาตี้ไปตักปลามาทำไม อันนี้ซ้อนได้ไหมเทส
ฮะยังอีกหน่อย
เนี่ย ตะแกรงซ้อน ที่ตักมามีแต่ปลาทั้งนั้นเลยนะมันก็โดดออก
เอ็งลงมาตักน้ำให้หน่อย เอ็งไม่รู้หัวปลาเนี่ย
อื้อหือ
มาจับไปก็ได้น้อย
จะหลอนหมด
โอ้โห
นี่ ดูปลาโห แบบโคตรเยอะอะเขาบอกว่าตัวใหญ่ด้วยแต่ปลาช่อนมันยังไม่ใหญ่
จนน้อย
โอ้โห
ก็น้อย
เหยียบไปนี่กลัวเหยียบปลาตายเลยเนี่ย เยอะเยอะเกิน จับท้อ
โอ้มันจะไปช่อนทั้งนั้นเลย
ขายลูกปลาช่อนไหมมีใครเอาลูกปลาช่อนไหมขายแม่ง เพื่อใครไปเลี้ยงต่อ เอาไปขุดแมคโครมีขุดบอกโอ๊ยไอ้ชนยังไงว่าแล้ว เลือดเลย นี่
นี่
โอ้โห
โต๊ะหมด
นู่นนะไม่ได้ลงเลยเองไม่ นี่ไปไหนหมดนี่
ทำไมมันมีปลาเน่าเยอะเลย
ความร้อนมันเยอะจัดเหรอ
มันเริ่มตายแล้วดิ
ใช่ มันแออัดไง
เอาเทก่อนเปล่า มันข้างกระแป๋งนั่น ข้างกระแป๋ง
นี่ แต่เพิ่งกระแป๋งอะ ใจแล้ว
ไปหมดแล้ว
คนจับมาใกล้จะเป็นลมแล้ว เออปลาเน่า มันเน่าแบบหัวติดดินเลยนะ เนี่ยเอาหลายตัว หัวปักดินเลย หมดยัง
ยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วตูดหนูอ่ะ มีตัวนึง
ใส่กระแป๋งก่อน วันนี้น่าจะได้เป็น100 ตัวนะครับไม่ใช่100 โลนะ100 ตัว เดี๋ยวเราต้องเลือกปลาไปปล่อยด้วยเนี่ย ลูกปลาเป็นเยอะ จะได้ ยัง โอ้ยังไม่หมดอีก
จมขี้ดินอะ
นู่นมาแล้ว
ไม่รอดการจะปูไม่ปลาไง
น่าจะมีแล้วแหละน้ำเงียบกิ๊บเลย นั่งหลังก็นะ
ต้องนั่งหลังอะไรกันนะ
เอากระแป๋ง
ไม่น่าเปื้อนดักขนาดนั้นหมด
ร้อย ปลาเก่งปลากระบาล